สวัสดีค่ะชาวราศีธนู คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเน้นที่ราศีเป็นหลักนะคะ ราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมค่ะ ที่ต้องแจ้งอย่างนี้นะคะ เนื่องจากว่าในแต่ละเดือนเนี่ย ถ้าเอ่อปกติแล้วเกดจะทำคลิปดวงความรักเนี่ยสองคลิป ก็คือคลิปหนึ่งจะอิงที่ลัคนา ส่วนอีกคลิปหนึ่งเนี่ยจะอิงที่ราศีค่ะ แล้วก็คุณก็ต้องไปลองพิสูจน์เอานะคะ ว่าคุณจะไปตรงกับลัคนามากกว่ากัน หรือคุณจะไปตรงกับราศีมากกว่ากัน แต่ปัญหาคือบางท่านนะคะ ก็ไม่สามารถหาลัคนาได้ เนื่องจากว่าไม่มีเวลาเกิดที่แน่นอน แต่อยากเหลือเกินที่จะดูดวงแบบโหราศาสตร์นะคะ ดังนั้นเกดก็เลยไปเรียนเพิ่มเติมมา แล้วก็ได้ความรู้มาว่าโอเค เราจะดูดวงแบบโหราศาสตร์โดยอิงจากราศีก็ได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวก็จะดูให้ดูนะคะ เราจะใช้เรื่องของดาวสัมพันธ์มาเป็นการทำนายดวงอะค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาดูให้ดู เอ่อ มาดูดวงโดยใช้โหราศาสตร์ให้ดู แต่อย่างไรก็ตามเกดก็จะอิงจากไพ่ด้วย เพราะว่าวิธีการดูดวงของเกดคือเกดใช้ผสมระหว่างโหราศาสตร์กับไพ่ทาโร่นะคะ ดังนั้นคลิปนี้เนี่ยในครึ่งแรกจะเป็นโหราศาสตร์ แต่ก็อยากจะขอให้ดูไปจนจบทั้งคลิป ซึ่งเป็นเรื่องราวของไพ่ เพราะไพ่เนี่ยจะเฉพาะเจาะจงแยกเป็นแต่ละสถานะเลย ว่าคุณเป็นคนโสดสนิทนะคะ คุณจะมีความรักเข้ามาไหม คุณเป็นคนคุยเนี่ย แต่ไม่มีสถานะเนี่ยความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร หรือว่าคนที่มีคู่แล้วเนี่ยความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ลองฟังกันดูนะคะ รายละเอียดของดาวและก็ไพ่เนี่ยก็จะมีแตกต่างกันไป อย่างไรก็ตามนะคะเอ่อรายละเอียดเนี่ยคุณจะได้รับครบถ้วน แต่มันก็จะไม่เฉพาะเจาะจง เพราะอันนี้คือดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถ้าต้องการทราบดวงส่วนตัวนะคะ ยังไงต้องขอให้มาดูดวง เอ่อส่วนตัวกันนะคะ ถ้าต้องการเรื่องเฉพาะเจาะจงขอให้มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การเดินทางของดวงดาวกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นวิธีการดูดวงโดยอิงจากราศีนะคะ ไม่ได้อิงจากลัคนา โดยปกติแล้วถ้าคุณชินอยู่กับการดูคลิปของเกดมาบ้างนะคะ ที่เป็นคลิป ดวงความรักประจำลัคนาเนี่ย เกดก็จะมีเขียนตัวลอลิงนะคะ แล้วก็หัวยึกๆอยู่ข้างบนเนี่ยเอาไว้อยู่ตรงนี้ เพราะนี่คือภพเรือนของราศีธนู แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เขียนแล้ว เราเขียนเลขหนึ่งไทยแทน เพราะว่าเลขหนึ่งไทยคือดาวอาทิตย์ ใครก็ตามนะคะที่มีวันเกิดอยู่ในช่วงวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม นั่นแปลว่าคุณมีดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้ อยู่ในราศีธนู คุณเป็นคนราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านดาวสัมพันธ์กัน แล้วก็เราจะเน้นไปในเรื่องของความรัก เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักล้วนๆเอ่อถ้าเกิดอยากดูดวงการงานการเงินมีอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist นะคะ ตอนนี้นะคะดาวสัมพันธ์ก็คือราศีของคุณน่ะมีดาวที่มากลุ่มราศีของคุณอยู่ก็คือดาวพระพฤหัสแล้วก็ดาวพระเสาร์ ดาวพระพฤหัสเนี่ยเป็นประธานแห่งฝ่ายดีนะคะ คือดาวศุภเคราะห์ ดาวพระเสาร์เป็นประธานแห่งดาวบาปนะคะ ดาวบาปพระเคราะห์ เมื่อมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าพฤหัสเข้มแข็งกว่าค่ะ เพราะว่าราศีธนูเนี่ยมันเป็นภพเรือนของพฤหัส เป็นบ้านของพฤหัส ดังนั้นตัวตนคุณเนี่ยก็จะมีความเข้มแข็งมาก ในช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณเจอกับความรักไม่ดี คุณจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าฉันไม่เอาก็ได้นะ ฉันอยู่คนเดียวก็ได้นะ มันมีความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดเกิดขึ้นกับคุณ แถมคุณยังมีดาวที่โยกหลังคุณนะคะ โยกแปลว่าสัมพันธ์ดี โยกนับไปสามนะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ในช่วง ครึ่งเดือนแรกนะคะ เอ่อ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงเก้า ตุลาคมเนี่ย ดาวพระพุธนะคะ โยกหลังคุณอยู่ ดาวพระพุธเป็นดาวแห่งการติดต่อสื่อสาร สื่อสารเจรจานะคะ แล้วก็ดาวพระพุธเนี่ยสัมพันธ์ดีกับดาวพระพฤหัสด้วย ทำให้คุณก็มีเสน่ห์ สามารถติดต่อสื่อสารเจรจา มีผู้คนอยากจะเข้ามาเป็นมิตรกับคุณนะคะ ตรงเนี้ยก็คุณ คุณดูมีเสน่ห์ดี แล้วคุณก็ดูว่าคุณไม่จำเป็นต้องไปจมทุกข์กับความรักแย่ๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอในช่วงหลังนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาไปจนถึงสิ้นเดือนเลย ก็มีดาวพระอาทิตย์มาสถิตอยู่โยกหลังคุณอีก ในการที่ดาวพระอาทิตย์มาโยกหลังพระอาทิตย์คือความสดใส พระอาทิตย์คือความทรนงตน เมื่อคุณมีดาวที่ทรนงตนมาทำมุมสัมพันธ์ดี ก็แปลว่าคุณจะไม่ค่อยง้อคนรักแล้วนะคะ คุณจะรู้สึกเห็นค่าของตัวเอง จะยืนหยัดด้วยตัวเอง แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย เราก็อยู่ได้นะ ถ้าความรักมันแย่ ความรักมันเสีย เราไม่ง้อนะคะ มันจะออกมาเป็นทรงนี้นะ ตัวตนของคุณ แล้วก็คุณเลิกดาวพระราหูก็เลิกเล็งคุณแล้วด้วยนะคะ ไอ้ความลุ่มหลงมัวเมา ความอะไรที่คุณรู้สึกว่ามัน มันปิดบังตาคุณอยู่ ทำให้คุณมองอะไรไม่ค่อยชัดเจน มองสถานการณ์ความรักไม่ชัดเจนเนี่ย มันจะจางมาลายหายไปแล้วนะคะ เนื่องจากว่าดาวพระราหูย้ายออกไปตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายนไปแล้วนะคะ อันนี้คือดวงเดือนตุลาคม ตรงเนี้ยมันก็จะเคลียร์ๆ ไม่ได้มีอะไรที่เล็งคุณอยู่ค่ะทีนี้ดาวสำคัญคือดาวความรักค่ะ เราจะไปดูกันที่ดาวพระศุกร์นะ เพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวความรักแห่งโลก เราจะใช้ดาวพระศุกร์ดูดวงความรัก แม้แต่ว่าถ้าดูดวงโหราศาสตร์โดยอิงจากลัคนาเขาก็ยังใช้ดาวพระศุกร์มาร่วมด้วยเลย แต่ทีนี้อิงจากราศีเราก็จะดูดาวพระศุกร์เป็นหลักเลยนะคะ ว่าดาวพระศุกร์สัมพันธ์กับหลักเอ่อตัวของราศีของคุณไหม ดาวพระศุกร์ไปสถิตอยู่ตรงนี้ตลอด แทบจะตลอดทั้งเดือนตุลาเลยนะคะ อยู่ที่ราศีสิงห์ ซึ่งเรียกว่านะคะ นับดูว่ามันเป็น เป็นเท่าไหร่กับ กับราศีคุณนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ดาวพระศุกร์เป็นห้ากับราศีของคุณ เวลามันนับเป็นห้าเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นมุมที่ให้คุณนะคะ เขาเรียกว่าตรีโกณอ่ะ พอมันเป็นมุมที่ให้คุณนั้นแปลว่าคุณน่ะยังมีความรักวนอยู่รอบๆตัวคุณนั่นแหละ แม้คุณจะรู้สึกว่าคุณหยิ่งและคุณไม่เอาแล้วก็ได้ คุณรักตัวเอง คุณมีความสุขกับตัวเองดีกว่าที่จะไปมีอยู่กับความรักแย่ๆ แต่คุณก็จะไม่สามารถหนีความรักพ้น เพราะว่าดาวมันสัมพันธ์กับตัวคุณอยู่ แต่คุณก็จะเจอความรักที่บางทีมันเป็นปัญหา มันมีความขมขื่น เนื่องจากว่าคุณมีดาวพระเสาร์อยู่ตรงนี้ไง และดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์เขาเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ณ ตอนนี้เนี่ย เนื่องจากมุมที่ดาวอยู่ที่มันเป็นตรีโกณ ดังนั้นนะคะ มันไม่ทำร้ายกันเยอะ ดังนั้นคุณจะไม่ได้รู้สึกมีความทุกข์ใจอะไรมากมายนัก หนึ่งคือคุณรักตัวเอง คุณเห็นคุณค่าของตัวเอง สองคือคุณมีความรักรอบตัวที่ไม่ได้ทำให้คุณทุกข์ใจอะไรมาก แต่ก็ยังมีความจุกจิกรำคาญใจอยู่บ้างเหมือนกัน ตามลักษณะของดาวเสาร์ที่มากุมดาวตัวตนของคุณอยู่อ่ะ อันนี้นะคะคือการอ่านดวงดาวนะ เอ่ สามารถคอมเมนต์ได้นะคะว่าถ้าไม่ต้องอยากไม่ต้องให้อ่านดวงดาวมันมันเยอะคุณฟังแล้วคุณไม่รู้เรื่องเนี่ยนะคะอยากจะฟังแบบบทสรุปมาเลยว่าสรุปว่าคำทำนายคืออะไรจากดวงดาวเนี่ยก็แจ้งได้นะคะเกดจะได้พูดให้น้อยลงแล้วก็เอาสรุปมาให้ฟังเลยนะคะตรงนี้บทสรุปก็คืออย่างที่บอกไปคือตัวตนคุณมีความทรนงมีความหยิ่งมีความมั่นใจในตัวเองนะคะไม่ได้สนเรื่องความรักแย่ๆแต่ความรักมันก็จะยังอยู่รอบตัวคุณอยู่ดีเพราะว่าคนรักของคุณหรือว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามคุณอาจจะเป็นคนโสดมันจะมีความรักพุ่งเข้ามาหาเพราะว่าดาวความรักมันมันอยู่ในมุมดีอะค่ะมันอยู่ในมุมสัมพันธ์กับคุณน่ะนะคะจะมีความรักพุ่งเข้ามาหาแต่คุณจะเลือกถ้าคุณเป็นโสดนะคุณจะเลือกเพราะคุณรู้ว่าเฮ้ยคุณคุณดีพอนะที่คุณจะมีคนที่ดีพอกับคุณน่ะนะคะคนไม่ดีไม่เอาอ่ะคนที่มันไม่ไม่คู่ควรไม่เอาอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าคนที่คนที่มีอยู่แล้วไม่ว่าจะในสถานการณ์ของเป็นคนคุยหรือว่าเป็นคนรักเนี่ยคุณจะรู้ค่าของตัวเองอ่ะแล้วคุณก็จะไม่วิ่งไล่ตามเขาละนะคะจะต้องเป็นฝ่ายเขานั่นแหละที่วิ่งไล่ตามคุณตามลักษณะของดาวความรักที่มันเนี่ยพยายามจะตามคุณอยู่เนี่ยสัมพันธ์ดีอยู่อ่ะบทสรุปของการทำนายแบบโหราศาสตร์ไทยจะเป็นแบบนี้นะคะลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันว่าอยากฟังสรุปไปเลยสั้นๆนะคะหรือว่าอยากให้อธิบายดาวอ่ะยังไม่จบนะคะอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งกดปิดเรามาดูกันต่อในเรื่องราวของความรักจากไพ่บ้างเพราะจากไพ่เนี่ยจะแบ่งให้เลยละเอียดเลยที่ไม่อยากให้ปิดโดยเฉพาะคนโสดนะอยากจะพูดมากอยากให้ฟังเพราะว่ามันมีไพ่สวยๆขึ้นนะคะคุณมีโอกาสดีๆในเรื่องราวของความรักนะเกดอ่านดวงดาวกับไพ่ผสมกันนะคะแล้วดวงดาวมันก็บอกแล้วว่าดาวมันสัมพันธ์ดีดาวความรักอะค่ะมันสัมพันธ์ดีกับคุณคนโสดสนิทคุณมีไพ่คุณสวยมากคุณมีโอกาสจะมีความรักเข้ามาทักทายคุณในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะแล้วเป็นไพ่ที่คนนี้อาจจะเป็นคู่แท้ของคุณได้เลยจริงๆนะมันจะมีการเจอเจอนะคะได้เจอได้พบได้เจอได้ทำกิจกรรมร่วมกันอะไรกับใครบางคนแล้วรู้สึกดีทันทีที่เจอเจอนะคะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเหมือนรู้จักกันมานานมันอบอุ่นมันอบอุ่นใจมันเหมือนมันคุ้นเคยมันอาจจะเป็นคนที่คุ้นเคยกันแล้วจริงๆก็ได้นะอาจจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่มาหรือจะเป็นคนใหม่ก็แล้วแต่แต่เมื่อมาเจอกันแล้วคุณรู้สึกว่าโอ้โหมันเหมือนรู้จักกันมาแต่ชาติปางก่อนนะคะแล้วมันสามารถเป็นความรักดีๆได้เลยนะคะตรงนี้นะคุณมีโอกาสจะเจอคู่ แต่ขอติงไว้ก่อนติงไว้ก่อนอย่างหนึ่งคือบางคนนะคะมาคอมเมนต์บอกว่าดูดวงมาทุกสำนักแล้วนะคะดูดวงแบบดวงโดยรวมอะนะโอ้หมอดูทุกคนบอกหมดเลยว่าจะเจอคู่ไม่เห็นจะเจอคือถ้าหมอดูทุกคนบอกอย่างเงี้ยแล้วคุณไม่เจอบางทีคุณต้องพิจารณาแล้วว่าหรือว่าดวงคุณไม่มีคู่นะคะอันนี้คุณอาจจะต้องไปดูดวงส่วนตัวแล้วเพื่อจะเช็คว่าคุณไม่มีถ้าดวงคุณไม่มีคู่นะคะไม่ว่าคุณจะไปดูดวงดวงดวงโดยรวมเขาจะบอกว่าคุณมีคู่อย่างไรแต่ในเมื่อคุณมันไม่คุณเกิดมาแล้วมันไม่มีมันก็คือไม่มีนะตรงนี้คุณต้องเข้าใจด้วยนะคะแต่อันนี้พูดสำหรับคนที่ดวงมีคู่และดวงความรักไม่ได้เสียด้วยเพราะถ้าดวงมีคู่และดวงความรักเสียก็เป็นไปได้ว่าคุณจะเจอแต่มันก็จะต้องมีข้อเสียอะไรจุกจิกจุกจิกตามลักษณะเฉพาะคนลงไปชาวธนูทุกคนไม่ได้แปลว่าจะต้องมีดวงความรักเหมือนกันหมดนะคะแต่ภาพรวมแล้วคุณมีโอกาสที่จะเจอคู่ในช่วงนี้นะคะไพ่สวยดาวสัมพันธ์ดี ต่อมาเป็นคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะดูบ้างค่ะ ตรงนี้เนี่ยมองแล้วคุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับความรักความสัมพันธ์แบบนี้ คุณคิดว่าคุณ คุณเซ็งอะค่ะ แล้วก็มันไม่จบไม่สิ้นสักทีกับความรักที่ เอ่อ เดี๋ยวนะ คือไพ่มัน <chuckles> โอเค อะ ไพ่มันงอหน่อย อะ โอเค คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคกับความรักความสัมพันธ์ที่มีแต่เรื่องเบื่อหน่าย มีแต่ปัญหาเดิมๆนะคะ คุณเริ่มจะ เอ่อ ทรนงในตัวเองค่ะ ราชาถือดาบนะ หยิ่งทรนงในตัวเอง ถ้าความรักมันไม่ดีนะ ถ้าความรักมันทำให้คุณรู้สึกกังวล จุกจิก รำคาญใจ แบบเด็กถือดาบแบบเนี้ยนะคะ คุณคิดว่าคุณหันไปทำอย่างอื่น ที่สร้างให้ชีวิตคุณมีประโยชน์ สร้างประโยชน์ให้กับชีวิตคุณดีกว่า ตามลักษณะของราชาถือดาบ ซึ่งไม่เว่นเว้อกับความรักจนมากเกินไปแล้ว ฉันมีอย่างอื่นทำ ฉันเป็นคนมีคุณค่า ฉันเป็นคนเก่ง ทำไมฉันจะต้องมา มารำคาญใจกับแบบความรักที่มันมีปัญหาเยอะๆแบบนี้ด้วยนะคะ ลักษณะของคุณในช่วงเดือนตุลาคุณจะเป็นแบบนี้ มีความมั่นอกมั่นใจมากเลย แต่พอคุณเป็นอย่างนี้ปั๊บนะ คนคุยของคุณเนี่ยเขาจะเริ่มรู้สึกโหยหาคุณแล้วนะคะ เขาจะมีความรู้สึกสามไม้เท้า คือเขายังอยากมีคุณไปในอนาคตยาวๆ มองไปข้างหน้าเขาก็อยากเห็นคุณอยู่อะ ยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตอะ คุณจะรีบไปไหนล่ะ อย่าเพิ่งไปสิ ดังนั้นนะคะ เขาจะรู้สึกว่า เฮ้ย ตอนนี้เขาจะต้องรีบพยายามทำอะไรเพื่อได้คุณกลับมาแล้วนะคะ คุณพยายาม คุณ คุณรักตัวเองแล้วตอนนี้ คุณไม่สนใจแล้ว คุณไม่ใส่ใจเขาแล้ว คุณมีอะไรทำ พอตอนนี้แหละเขาจะวิ่งตามนะคะ อันนี้มันเป็นไพ่ของการแข่งขันและการพยายาม เขารู้สึกว่าเขามีคู่แข่ง แต่คู่แข่งตรงนี้ก็ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องมีใครใหม่เข้ามา คู่แข่งของเขาอาจจะเป็นเรื่องการงานของคุณก็ได้นะคะ เมื่อคนเรารู้ รู้คุณค่าของตัวเองอะค่ะ บางครั้งคนอื่นเราก็ไม่ได้ไปสนนะ เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าใครจะมองเรายังไง เขาจะรักเราไหม เขาจะคิดกับเราไหม เขาจะคิดกับเรายัง เราไม่ได้สนแล้ว เพราะเรารู้ว่าเรามีคุณค่าของแก่ตัวของเราเองนะคะ บางทีคู่แข่งในลักษณะนี้ไม่ใช่เป็นคู่แข่งของการที่จะมีใครอีกคนนึงมาแข่งจีบคุณกับเขา แต่เป็นเรื่องของการที่คุณรู้คุณค่าของตัวเอง แล้วคุณมีอะไรโฟกัส และสิ่งที่คุณโฟกัสนั้นนะ คุณมี passion กับตรงนั้น จนเขารู้สึกว่าคุณสนใจเขาน้อยลงไปแล้วนะ แล้วเขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อน กลับมาก่อน อย่าเพิ่งไปนะคะ เขาก็จะพยายามที่จะแข่งขันและตรงนี้นะคะ เพื่อจะเอาคุณกลับมา ให้คุณกลับมาใส่ใจเขาให้เหมือนเดิมให้ได้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ดูแล้วความพยายามของเขาเนี่ยออกแนวมามาหายๆเหมือนกันนะ คือเขาก็ยัง เขามีความเป็นเด็กอยู่ในตัวสูงมากเลยนะคะ หรือไม่ก็มีความที่ยังไม่พร้อมที่จะมี คอมมิตเมนต์ มันก็เลยทำให้ของเขาเนี่ย คือเขาไม่ได้อยากเสียคุณไปอะ แต่เขาก็พยายามไม่ได้มากพอเท่าที่ควร แต่เขารู้สึกนะ ความรู้สึกของเขาคือเขารู้สึกว่าเขาพยายามมากพอแล้ว แต่จริงๆแล้วมันยังไม่ได้มากพอเท่าที่ควร อ่ะ เพราะว่าเขายังมีความเป็นเด็กอยู่เยอะนะ เขาก็อาจจะแก่แล้วก็ได้นะ แต่ว่าความรู้สึกของเขาในเรื่องราวหรือทัศนคติของทัศนคติของเขาที่มีต่อความรักอะ มันยังเหมือนเด็กๆอยู่เลยอะ ยังไม่ได้อยากเร่งรีบอะไรนะคะ แล้วพอรู้สึกว่าเอออยากจะไปเรื่อยๆ แต่พอรู้สึกว่ามันจะหลุดมือไปแล้วถึงจะรีบแบบพยายามจะไขว่คว้าไว้นะคะ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นลักษณะความสัมพันธ์ในช่วงเดือนตุลาคมนี้จริงๆแล้วมันยังกระท่อนกระแท่นนะ เนื่องจากว่าคุณ คุณเริ่ม คุณเริ่มไม่ค่อยใส่ใจเขาแล้ว แล้วเขาพยายามจะยื้อคุณ แต่เขาก็ทำได้ไม่เต็มที่ ทำได้ไม่ดีนักนะคะ ก็เลยทำให้เกิดความเป็น คือมันมันยืดยืดยื้อๆหน่อยนะ คือมันเป็นอย่างเงี้ยนะคะ ราชินีดาบ คือเรารู้สึกเหมือนมันลำจุกจิกรำคาญใจนะคะ มันมีจุดที่มันคุยกันแล้วไม่รู้เรื่อง บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเราโต แล้วความคิดของเรามันโตแล้วนะคะ ในเรื่องราวของความรักนะ เราอาจจะเด็กกว่าเขา แต่ว่าความคิดทัศนคติของเราในเรื่องราวของความรักมันคือโตแล้ว มันคือมันจะต้องรับผิดชอบในเรื่องราวของความรักนะคะ อยากมีความรักแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะคะ แบบเข้าใจกันไม่มาง้องแงง แต่บางทีเขาก็จะเป็นอีกทรงหนึ่ง หรือจริงๆสถานการณ์อาจจะกลับกันก็ได้นะ อาจจะเป็นคุณนะที่คุณรู้สึกคุณอยากจะง้องแงงมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง แต่เขาเป็นอีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันก็เลยทำให้เกิดความขัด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 กันหน่อยนะคะ ความสัมพันธ์ยังออกเป็นแนวต้องพยายามเยอะ นี่คือการลงสนามสงครามสนามรบนะคะ The Chariot ความสัมพันธ์จะเป็นแบบนี้ แต่ก็ลงนะ ลงแล้วก็ต้องการจะสู้เพื่อที่จะไปต่อด้วย แล้วก็ดูว่าทิศทางเนี่ยก็คือเขานั่นแหละพยายามอยากจะไปต่อนะ คุณ ถึงแม้ว่าคุณจะดูว่ามั่นใจในตัวเอง มีอย่างอื่นโฟกัส แต่ถามว่าเอาจริงๆแล้วอะคุณตัดเขาได้ไหม ก็ไม่ได้นะ คุณก็แค่รู้สึกว่าช่วงนี้คุณมีอย่างอื่นให้โฟกัสเท่านั้นเอง แต่คุณก็ยังตัดเขาไม่ได้หรอก ยิ่งถ้าเห็นเขามาพยายามอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าจะมา มา มา มาหายหายเนี่ย คุณก็ยังรู้สึกว่าใจอ่อนให้กับเขาอยู่แหละ ยังไงความสัมพันธ์มันก็ยังเป็นไพ่สามเหรียญนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ของการที่มันก็ยังหันหน้าเข้ามาคุยกันได้ ยังมีปฏิสัมพันธ์ดีๆกันได้ ถึงแม้บางช่วงเวลาจะเหินห่างไปบ้าง บางช่วงเวลาจะดูกระท่อนกระแท่นไปบ้าง แต่มันก็จบด้วยไพ่ของการความสัมพันธ์ยังดำเนินต่อไปค่ะ อ้อ แต่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ มีไพ่เลขสามขึ้นมาถึงสองใบ ก็ไม่แน่เหมือนกันว่าบางทีการที่คุณวอกแวกไปเนี่ย อาจจะไม่ใช่เรื่องของงานแล้ว คุณอาจจะมีคนเข้ามาใหม่จริงๆก็ได้นะ โอเค ต่อมานะคะ เป็นเรื่องราวของคนที่มีคน คนรักชัดเจนแล้วนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นแฟนกันเฉยๆ หรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ คือตัวคุณเนี่ยจริงๆคุณก็ยังรักเขานะเขาความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาก็เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ของความรักความอบอุ่นที่ดี แล้วก็แต่ว่าความรู้สึกของคุณเนี่ยตอนเนี้ยเอ่อในเรื่องราวของความรักทัศนคติในเรื่องราวของความรักในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยคุณมีอย่างอื่นเข้ามาให้ทำนะคะ แล้วคุณก็เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวตามลักษณะของชาวธนูที่จะเกิดขึ้นจากทั้งจากดวงดาวแล้วก็จากทุกสถานะที่เห็นเนี่ยไพ่ตัวตนของคุณเนี่ยจะมีไพ่ของความเด็ดเดี่ยวเกิดขึ้นคือไพ่ดาบ ซึ่งเป็นดาบที่ดีนะไม่ใช่ดาบเสียนะคะหนึ่งดาบนี่ก็เป็นดาบที่ดี คือมีความมั่นใจมั่นอกมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ยังมีไพ่อัศวินถือไม้เท้าซึ่งเป็นไพ่ของคนมีกิจกรรมเยอะ ช่วงนั้นเนี่ยคุณจะมีอะไรให้ทำหลายๆอย่างเลย จนคุณบางทีคุณไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องความรักมากนักแหละ แต่กลายเป็นว่าเขาต่างหากที่จะมาโฟกัสเรื่องความรักมากกว่าคุณอีกนะคะ เขาได้ไพ่สองถ้วยเลยเป็นความรักลึกซึ้งที่เขาเกิดขึ้นนะคะ มีความรักที่ดีกับคุณอะจิตใจเขาก็ยังฝักใฝ่อยู่แต่กับคุณนะคะ แล้วก็ยังมีราชาถือถ้วยด้วยนี่ก็เป็นไพ่ความรักที่สวยมากๆทั้งสองใบเลย อันนี้เป็นไพ่ความรักที่ดีที่สุดใบหนึ่งในสำรับเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไพ่ของความโอบอ้อมอารี ความช่วยเหลือเกื้อกูล ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ ก็เป็นไพ่ที่ดีมาก ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ คือเป็นความรักที่เอ่อมีความลึกซึ้งตรึงใจนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขามันอาจจะเกิดปัญหาอะไรมาก่อนหน้านี้นะคะ ที่ทำให้เขาไม่ได้รู้ตัวว่าจริงๆแล้วเขาขัดคุณไม่ได้นะ เขารักคุณมากนะคะ แต่ว่า เอ่อ คุณ เขาอาจจะทำอะไรให้คุณผิดหวัง จนคุณไม่อยากจะไปใส่ใจเขาแล้ว ทั้งๆที่คุณก็รักเขาอยู่นะ แต่คุณมีอย่างอื่นให้โฟกัสนะคะ เขาก็เลยเกิดความรู้สึกผิดหวังบ้างแล้วนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เขารู้สึกว่าอยากจะทบ หันกลับไปทบทวนตัวเองว่า เอ๊ะ เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า ทำไมคุณถึงมีปฏิกิริยาเหมือนใส่ใจเขาน้อยลงแบบนี้นะคะ มีความรู้สึกผิดหวัง มีความรู้สึกยึดติดกับอดีตที่คุณเคยเขาคุณเคยให้เขามาตลอดนะคะ คุณเคยให้ เคยให้มาตลอด แต่ตอนนี้นะคุณถึงเวลาที่ คุณหยุดแล้วอะ ถึงเวลาที่คุณไม่ต้องวิ่งตามเขาแล้ว แล้วเขาจะกลับ อยากจะกลับมาวิ่งตามคุณแทนนะคะ แต่ลักษณะความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ ค่อนข้างจะอึมครึมทีเดียวนะสำหรับคุณและเขา เพราะว่าคุณ คุณรู้สึกคุณเหนื่อยมากนะคะ ที่คุณจะต้องไล่ตามเขามาตลอด แล้วพอคุณหยุดปั๊บเนี่ย เขาจะมาวิ่งตามคุณเนี่ย แต่ลักษณะของความสัมพันธ์ยังดูอึมครึมอยู่ หนึ่ง คือคุณอาจจะมีอะไรติดค้างคาใจอยู่ แล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากจะกลับไปเหมือนเดิมอะ เพราะกลับไปเหมือนเดิมแล้วก็กลัวจะเจออีหลอบเดิมอีกนะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันเลยยังไม่ได้สว่างกระจ่างชัดนัก ยังเป็นภาพไพ่ของ The Moon นะคะ แล้วก็ยังมีภาพไพ่ Devil ขึ้นมา ก็คือมีความหงุดหงิด มีการอารมณ์เสียอารมณ์ร้อนใส่กันนะคะ บางทีก็รำคาญใจ คือบางทีเราอยากจะไปทำกิจกรรมอะไรของเรา พอเราไม่ยุ่งไม่สนก็จะมายื้อ พอเราจะกลับไปก็มาทำเป็นเหมือนแบบ เอ่อ คือ คือตอนเนี้ยคุณ คุณก็ คุณก็อาจจะอยู่ในอารมณ์สับสนนะ ไม่แน่ใจว่าเราจะอยู่ในจุดที่เราควรจะกลับไปดีกับเขาดีไหม ควรจะกลับไปวิ่งไล่ตามเขาอีกดีไหมนะคะ แต่ลักษณะแบบเนี้ยนะคะ ณ ตอนนี้เนี่ยก็คือคุณคิดว่าคุณขอทำอะไรของคุณที่เอ่อสร้างประโยชน์ให้กับตัวของคุณดีกว่าที่จะมานั่งคอยสนใจในเรื่องราวของความรัก ซึ่งมันก็เลยทำให้เขารู้สึกโหยหาความรักจากคุณอยู่เหมือนกันนะคะ เป็นความรักที่เติมเต็มไม่ได้ ก็คือพอคุณเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยเขาก็เติมเต็มให้ คุณ เขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะเติมเต็มให้เขาไม่ได้ ขาด ขาด เพราะว่าคุณไม่สนใจเขาแล้วนะ แต่เขาจะมาวิ่งไล่ตามคุณเนี่ย คุณก็ยังรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันก็ยังทำให้เติมเต็มคุณไม่ได้นะ เพราะไพ่นี้ไม่ใช่เป็นไพ่คนใดคนหนึ่ง แต่ว่าเป็นไพ่สถานการณ์ ไพ่ห้า ห้าเหรียญเป็นไพ่สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในช่วงเดือนตุลาคม นั่นก็คือเรื่องของการที่มีกันและกันอยู่ แต่เหมือนไม่มี แต่เอามาเป็นเจ้าของซึ่งกันและกันไม่ได้นะคะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ย นี่มันคือสำรับของคนที่เป็นคู่กันแล้ว นะคะ แต่ว่าเหมือนมีกันและกัน แต่มันไม่สามารถเติมเต็มกันได้นั่นแหละค่ะ โอเค นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะ สุดท้ายนี้ท่านใดสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัว เกตรับดูแบบมีค่าครู รายละเอียดแปะเอาไว้ให้แล้วเป็นลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้ รบกวนเข้าไปอ่านกันก่อน และถ้าสนใจก็ค่อยทักไลน์มาเพื่อนัดคิวกันนะคะ ขอบคุณค่ะ